เปิดไปแล้ว
โอเคค่ะ
ครับอ่ะ
รางวัลที่ได้รับวันนี้เลยค่ะความรู้สึกเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากครับเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นไปรับรางวัลแบบนี้ในชีวิตเลย
อืม
<laughs> เป็นรางวัลเกี่ยวกับซีรีส์วายนะก็ขอบคุณมากครับที่ ให้รางวัลThe Best Leading Role ของเราทั้งคู่นะครับก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากครับหวังว่าปีหน้าจะได้รับอีกนะครับ
อ่าฮะ ส่วนยุ่นก็ได้รางวัลเดี่ยวด้วย
อันนี้อันเดียวอ่ะ
อันนี้เดียวแล้วมันมี
อันเดียว
ใช่
รางวัลคู่
เป็น
รางวัลคู่
อันนี้เป็นรางวัลคู่
คู่ฮะ แต่ของต้นมีเดี่ยวด้วย
เป็นรางวัลคู่ เออเดี่ยวอ่า
อ๋ออ่ะของพี่ต้นเดี่ยวยังไงบ้าง
นี่ค่ะ
เดี่ยวคืออะไรนะ
ครับ อ่ะ
The Best Cutie
The Best Cutie
เออ ที่
ครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับขอบคุณY Universe นะครับที่ให้รางวัลกับผมถึง2รางวัลด้วยกันนะครับขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยกันโหวตให้พวกเรานะครับยุ่นต้นแล้วก็โหวตให้ผมอีก1รางวัลนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับเป็นรางวัล นี่เป็นครั้งแรกที่ได้รางวัลเลยครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปของผมมากครับ
จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสำเร็จขนาดไหนหลังจากที่ว่าเอ้ยเรานั้นจากซีรีส์วายซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วมาจุดปลายทางมันก็ได้รางวัลกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้รางวัลไม่คิดเนาะไม่คิดถึงรางวัลเลยนะเราเล่นแบบเต็มที่ทำออกมาผลงานให้มันดีฮะแล้วสุดท้ายก็
ไป อ่า
ถูกใจแฟนคลับถูกชะตาแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันโหวตจนแบบโอ้เราก็มีกำลังใจในการทำงานครั้งต่อไปเหมือนกันนะแบบเราก็ทำเต็มที่จนได้รางวัลเนี่ยก็ภูมิใจฮะ
อืม
ใช่จริงเพราะสำหรับผมนี่คือตอนแรกอะเราแบบว่าแค่อยากทำให้แฟนคลับหรือคนดูชอบก็แบบว่า
อืม
ก็ดีใจแล้วใช่ฮะ
พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ อะไร
มันจะสร้างแรงกดดันให้เราไหมเพราะว่าเอ้ยจากผลงานชิ้นแรกแล้วพอได้รางวัลมาการันตีอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ก็มีนิดนึงฮะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเองฮะหวังว่าจะ
นิดนึงนิดนึงครับนิดนึง ใช่ครับ
ถูกใจแฟนคลับอีกนะ
ใช่ครับผม
เรา best cutie นี่ cutie แค่ไหนคะเนี่ย
คิวตี้เออ
อะ cutie แค่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาว่า cutie ก็ cutie
ครับผม
เออให้พี่ยุ่นแบบความ cutie ของน้องแบบไหนอะไรยังไงครับขนาดไหนเออที่เราเห็นเลย
ก็อาจจะเป็นรอยยิ้มของเขาที่แฟนคลับแบบว่า
มุมไหนครับ เออ
กระชากใจสุดๆจนได้รางวัลนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอยิ้มนั้นอีกสักทีนึงละ
<laughs> อ่ะสักที <laughs> ก็ยิ้มอยู่แล้ว
ยิ้มให้คนข้างๆก็ได้นะคะ
ครับ ครับผม
เออ
เห็นบ่อยแล้วครับเห็นบ่อยแล้ว
เขินหน้าบานแล้วเนี่ย
เออ
ก็คือขิงเหรอเห็นบ่อย
ก็ลองปิด
เห็นบ่อยแล้ว
พวกเราเนาะแบบซีรีส์จบแต่แบบกระแสความจิ้นความฟินเออไม่
เออยังไม่จบ
ใช
จบ่
ก็จริงครับ
แล้วก็ถึงแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเรา
เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไม่คิดว่าแฟนคลับจะอยู่กับพวกเรานานขนาดนี้ทั้งที่ซีรีส์จบไปสักพักใหญ่แล้วเนาะก็ขอบคุณมากเลยแบบว่ายังอินกับพวกเราอยู่เรื่อยๆนะก็ขอบคุณมากเราจะ
อ่า
ทำสิ่งดีๆแล้วก็ทำอะไรให้แฟนคลับฟินอยู่เรื่อยๆแล้วกัน
อ่า
ใช่ครับ
นะครับ
บางคนอาจจะคาดหวังเรื่องผลงานต่อไปของเราทั้งสองคนว่าเอ้ยจะมีผลงานต่อเนื่องให้ได้ติดตามกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอดูปีหน้าแล้วกัน เพราะว่าปีนี้ก็จบเท่านี้แล้วล่ะอาจจะเป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆที่ออกคู่ด้วยกันต่อไปปีหน้าก็ต้องรอดูว่ามีอะไรบ้าง
เอออย่างร้ายนักนะ EP พิเศษหลายคนก็แบบรอดูเมื่อไหร่พี่ยุ่นต้นเมื่อไหร่ครับตอนนั้นนะบอก 2 เดือน3เดือนที่พี่ต้น
อันนี้ต้องถามต้อง ไปถาม
ถามค่ายเขาดีกว่าผมตอบไม่ได้
ผู้จัด
อืม
อยู่ที่ค่ายเขาเลย
แต่มันยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่รู้
อ่า
ต้องถามค่ายเขาเลยอะ
จริงๆคือยังไม่ได้โปรเจกต์นี้ยังไม่ได้เริ่มหรือว่ายังไงอ่ะยุ่น
โปรเจกต์ เออมัน
<laughs> ก็ยังไม่เลิก <laughs> ไม่รู้เขาติดอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาก็ยังไม่ได้บอกครับ
เขาจะยังไงอ่า แต่มีกระแสเรียกร้องจากแฟนคลับเราเยอะมากเลยนะเรื่อง
เออ
ใช่ผมก็เห็น
เยอะครับเยอะ
ภาพพิเศษเนี่ย
พิเศษ
ใช่แต่ก็
ก็หวังว่าเดี๋ยวมานะ
หวังว่าอยากให้มีผมอยากให้มีแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันข้างในหรือเปล่าหรือว่ายังไม่พร้อมอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า
เออก็จะพอเราก็มีถ้ามีก็คือพร้อมเลย
ล้อมลุยครับ
ใช่
โอเค
แล้วผลงานใกล้ๆทั้งสองคนจะได้ติดตามกันมีอะไรบ้างต้องใคร
เออ มีอะไรบ้าง
น่าจะปีหน้าเลยครับ
น่า
อ่า
ต้องรอดูปีหน้าครับ
ปีนี้น่าจะพักผ่อนแยกย้ายกันไป สวัสดีปีใหม่กันแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
เออ
แล้วปีนี้จะพักผ่อนที่ไหนกันทั้งคู่
มีแผนไหมครับ
มีใครไปเที่ยวกันอย่างไรกันปีใหม่
ของผมมีแผนที่จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ไปกับที่บ้านเนาะ
เนี่ย
ใช่
เอาผมก็ไม่ถ้าไม่ทำงานก็คงอยู่เที่ยวกับเพื่อนแถวที่เนี่ยแหละครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ moment คู่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นไหมช่วงเข้าดาวปีใหม่
ต้อง
เออ
คู่เราอาจจะมี
รอดูครับผม
เดี๋ยวต้องรอดูครับ
คู่เรา
ตามสมัคร
เดี๋ยวเราต้องเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
เออ
เที่ยวเล่นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พักหลังก็มีเหมือนเอาใจแฟนคลับเนาะอย่างก่อนนี้บอกว่าเออจะเสิร์ฟ moment คู่เห็นกันบ่อยๆตอนนี้ก็เริ่มมีเป็นตีแบดเป็นนู่นนี่ด้วยกันเออ
อ๋อเราตีกันปกติอยู่แล้วครับ
ตีกัน
เออ
ผมแล้ว
อยู่แล้ว
ไม่ ก็คือเหมือนเวลาแบบว่าปกติบางทีเราตีบางทีเราก็ไม่ได้แบบถ่ายรูปลงอะไรขนาดนั้นแต่พอเหมือนเราเห็นว่าแฟนคลับก็อยาก
คิดถึง
คิดถึงพวกเราเราก็แบบไหนไหนไหนก็มาหรือเจอกันก็สักหน่อยสักแชะ
ถ่ายรูปซะหน่อยใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โอเคไหมโอเ
โอเค
ครับขอบคุณสำหรับรางวัลอีกครั้งนะครับ
คขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
ถ่ายรูปก่อนไหม